เอ้า เอ้ย โอ้ ปลุกบ่มีลุกมีตื่น มึงเจอกู กูใส่อีหยังมึงไว้ มึงบ่ไปเฮ็ด มึงเจอกูแท้
โอ๊ย คือซ่าแฮงแท้ อ้า โอ้ บอกบ่ฟัง ไปเลาะหั้นเลาะนี่ บ่หลบมาเฮือนง่าย อย่าให้เว้า บอกแล้ว อย่าให้สูน มื้อใดก็เลาะขยันขยันขยัน โอ้ย สิถ่าให้ไผล้างก็เจ้าของบ่มาล้างเอง เว้ายาก ฝ่ามือล่ำสะกกหูซะบ่เนาะ ฮะ คือโพดคือพายแท้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ให้ตั้งแต่บอก ให้ตั้งแต่สอน โอ้ย มามันสันแข้งใส่ซะบ่เนาะ จักดอกเนาะ โอ้ย อย่านะ อย่าสู้นะ สันแข้งบ่คือสันรักเธอเด้ บอกหลายเทื่อแล้ว ให้ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด อย่าให้โมโห เออ เฮ็ดแล้วก็ไปกวาดเฮือนกวาดซาน อย่านะ อย่านะ ฟ้าวๆ ไปลงตึก ฟ้าวๆ นะ ฟ้าวๆ แน่ โอ้ย คือให้ตั้งแต่เว้ายากแฮงแท้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น โอ้ย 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 คือให้บอกยากแท้ น้ำนั่นมีบ่ เบิ่งแหน่ เอามาใส่แหน่ เฮ้ย จักบาทซะบ่เนาะ เอ้ย คือโพดคือพายแท้เมียนี่แหม เฮ็ดหยังก็คือบ่ถืกตอกถืกตาแท้วะ โอ้ ฟ้าวๆ เฮ็ดให้มันแล้วนะ เออ ก็ฮู้หน้าที่จังซี่ในตัว มื้อใดก็ให้แต่โมโห เอ้ย นวดดีๆ แหน่ แฮงๆ กว่านั้นแหน่ บีบแฮงๆ กว่านั้นบ่เป็นบ่ เอ้ย อยากสิพากเลย พี่ พี่ บ่าพี่ บ่าพี่ ข้างหลังพี่ โอ้ย แนมเบิ่งมือมันใหญ่ว่าซั่น บีบแฮงๆ แหน่บ่ได้บ่ อย่า บอกแล้ว เออ แฮงๆ จังซี่นะแม่ เออ
นอนได้นอนดีแท้บักเฒ่านี่ นอนตั้งแต่เช้าๆ แต่บ่ลุกบ่ตื่น เฒ่า เฒ่า บักเฒ่า เฒ่า เอ้ย โอ้ ปลุกบ่มีลุกมีตื่น เจอกู กูใส่อีหยังมึงไว้ มึงบ่ไปเฮ็ด มึงเจอกูแท้ นอน นอนอีหยัง นอนคักนอนแน่แท้ สั่งว่าให้ไปล้างถ้วยล้างชาม เป็นคือบ่ไปซัก บ่ไปล้างถ้วยล้างชามเด้อ
คือจั่งเจ้าล้างแล้ว
ล้างอยู่ไส ยังกองเอเรอยู่หม่องเก่าอยู่
ข้อยฝันไว้บ่
มึงก็สิฝันตอนมึงนอนแต่ตั้งแต่เช้าพุ้น บอกอีหยังสั่งอีหยังไว้ บ่มีทันได้ไปเฮ็ด เพราะหยังคาแต่นอน ฟ้าวไปเลยเดี๋ยวนี้ ฟ้าวไปเดี๋ยวนี้ ฟ้าวๆ ยังสิมาอันอีก ไอ้ซะบ่ ซะบ่ อีกซะบ่ โอ้ย สั่งซ่าอยู่บ่ เร็วๆ ฟ้าวไป บอกหยังแต่เช้า สั่งแต่เช้า มึงบ่ฮู้จักไปเฮ็ด คาแต่นอนอยู่นี่ล่ะ